สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เข้ามากับคุณยายสุเพียรค่ะ กะบ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปลุ้นกันว่าหนุ่ยสิหมานบ่เด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดค่อนข้างออกหลาย แต่ส่วนใหญ่แล้วสิเป็นเห็ดตะไคเด้อค่ะ เห็ดเขาไข่ เห็ดไข่เขียว เห็ดลม เห็ดหยังพวกนี้ค่ะ เห็นเขามาเยี่ยงมาหยังกันได้ค่อนข้างหลาย เดี๋ยวไปลุ้นค่ะว่าหนุ่ยสิหมานบ่หมานเด้อค่ะพี่น้อง ไป เปิดงานที่เห็ดเขาละหมากแดงก่อนเลยค่ะพี่น้อง กำลังแต่ออก นี่งามแฮง ข้าวละหมากแดง นี่ ไอ้ยา โอ้ย โอ้ย ดอกหนึ่งพี่น้อง งาม บานดอกแรก บาน อย่างงาม สองดอก หนึ่งดอก อุ๊ย หนึ่งดอก เออ หลายอะพี่น้อง ดอกอย่างสวย อู้ ขายาวนำ ขายาวนำพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง อย่างงาม ตูมหนึ่ง พี่น้อง บ่หลอดดอกหนึ่ง สองดอก บ่หลอด บ่หลอดนำหนอนเด้อค่ะ นำกระบงกือ นี่ก็พอได้อยู่ ดีอยู่ นี่กะลี เห็นว่าแต่หน่วยบักเหลื่อมพี่น้อง เขียวแฮงอ่ะพุ้น โอ้ เห็ด <laughs> ไผจั่งสิแนมเห็นแล้ววะ <laughs> ดอกมันน้อย เผิ้งไตไก่พี่น้อง เผิ้งตอง เผิ้งกาแฟ เผิ้งคือกันนี่แหละ นี่ ดอกบักใหญ่ สองดอกพี่น้อง อยู่คู่กันเลย อยู่กับลูกน้อย บ่เอาดอก ผ่าวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผ่าวแหน่เด้อ ขออนุญาตผ่าว เพราะว่าคนหลาย คนหลาย คนหลาย โอ้ย ตั้งแต่ตีนเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูจั่งสิไปตัดเด้อ ปาด พี่น้อง เห็ดแหม หลายแฮง นี่ก็แม่น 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 อุ๊ย อุ๊ย นี่ก็แม่น โอ้ เข้าไป นี่แม่ หลายคัก ขาหลุด ปาดติโธ่ ปาดติโธ่ ได้เต็มกะต่าแล้ว หมด โอ้ย หมดหลายกะเมื่อย เอา หลุด พี่น้อง เอา เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
เอามาใส่กะต่าใหญ่
เอาไปใส่กะต่ายายมันนะ <laughs> อีพี่น้อง โอเค ม่วนแฮง เสียดายพี่น้องที่มาเมื่อวานบ่ได้มานำเนาะ เพิ่นเปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดนะ โอ้ คักอีหลีว่ะพี่น้องมื้อนี้ ม่วนแฮงพี่น้อง เวลากล้องส่ายอีกแล้ว โอ้ย อย่าด่ากันเด้อ นี่ ทางหน้า อุ้ย ลงมาบ่ฮอดพี้พี่น้อง เลยบ่ฮู้ว่าเห็ดออกหม่องนี้นำ <laughs> ยายพี่น้อง มาสองคนกันญาติกัน ดอกงามๆ เหลือไว้ให้ลูก ดอกขี้ลายแม่เอาไป โอ้ ตายตายตาย แว่นตาเพิ่นก็บ่ได้เรื่อง เออ เพิ่นสิฮู้เนาะ อีพ่ออีแม่กู โอ้ย แต่แม่นเมื่อยเด้ น้อง อุ้ย ยายสุเพียรจนสิเต็มกะต่าละยะ นี่ เฮิด เลือกเอางามๆ โลดยาย ของหนุ่ยปรากฏว่าเต็มแล้วเด้อค่ะ ตีแน่เด้อยาย ดอกตัวใดหงายท้องนะ ตีให้เชื้อมันกระจาย เปิ้งแผ่นดิน เปิ้งแผ่นดินพี่น้อง อีบ กูสิเก็บแบบใดดอก ยายดอกจุ่มยะ นั่นน่ะ เห็นบ่ เหยียบ
เห็นอยู่
ถ้ามันบานแฮงก็อย่าเอา มันจะตีมันโลด นี่ จนได้ใส่กะต่ายายสุเพียรพี่น้องเอ้ย กะต่าหนุ่ยใส่บ่ได้ล่ะ อุ้ย มีแต่ดอกบานพุ้น จุ่มหนึ่งยายๆ พุ้น ก็สิหลายโพดดอก นี่ เลือกได้ โอ้ พี่น้อง เก็บอย่างม่วนหว่างหนึ่งนี่ ถ้ากล้องส่ายแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้มีคนถ่ายให้ แล้วก็บ่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง นี่แบ่งใส่กะต่ายายสุเพียรไปนำละได้นี่ เดี๋ยวเฮาถามมึงกะต่ายายสุเพียรค่ะ ลาวบ่ทันออกมาอยู่ นี่ออกมาก่อน มานั่งถ่าอยู่ถนน นี่ค่ะ ไม้เห็ดเฮากะบ่ไกล <laughs> นี่คือถนนเด้อค่ะ มื้อนี้ถือว่าได้ดอกบานค่อนข้างหลายเด้อค่ะ เห็ดเริ่มบานละ แต่ก็เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ ไข่น้อยก็ยังเห็นหลายอยู่คือเก่าเด้อค่ะ ดงบ้านผือเด้อค่ะพี่น้อง นี่บ่ได้ไปไสไกล อ๋อ ยายสุเพียรก็เคิ่งกะต่าใหญ่
เดี๋ยวเอาดอกนั้นเนี่ย
อู้ ดอกนั้นแน่เพิ่นว่า แนมเห็นเห็ดเสย เห็ดเพาะ โอ้ พี่น้อง เห็ดเพาะ บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งเลย เฒ่าหรือยังวะนี่ หล่นกองเพลยัง โอ้ เฒ่าแล้วละ ให้มันอยู่นี่ละ ให้มันบาน ไว้เป็นเสื้อ เบิ่งกะต่ายายสุเพียรพี่น้อง โอ้ย เกือบเต็มตาอย่า ตาย
มันเฒ่าแล้วนะ
เฒ่าแล้ว เอาไปหยำกับซ้ำหยำกองเพลด้วย ขับเร็วบ่ได้พี่น้อง เห็ดสิเหี่ยออก โอ้ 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 ขับซ้า ขับซ้าๆ ย่านเห็ดกระแทก มีแต่ดอกงามๆ บานกับบานงามเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไผอยากได้ก็สั่งเข้ามาเด้อ แต่ว่า โอ้ โอ้ย จะแม่นเด้ ย่านเห็ดแตก ไป เดี๋ยวสิตั้งใจขับรถละค่ะ ยายสุเพียรไปเวินเวินเวิน กอแดงพี่น้อง อุ้ย หม่องนี้มันไฟไหม้ ปกติมันสิหลายเลย ปีนี้น้อย ย่องไว้เป็นเสื้อ หม่องนี้มันไฟไหม้นะพี่น้อง นี่ ก็เลยออกน้อย ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็คือขั้นตอนที่เฮาเบื่อที่สุด เฮาขี้คร้านที่สุดเด้อค่ะ นี่ค่ะ กำลังเอาเห็ดออก เพิ่นขัดดอกตูม <coughs> ในกะต่ายายสุเพียร แล้วก็มายังกะต่าหนุ่ยนะคะ คลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้ละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามึงว่าช่วงนี้อาจสิเป็นเห็ดตะไคร้นี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งไปไกลอาจสิยังบ่ทันหนา เห็ดตะไคร้เพิ่นก็เริ่มบานแน่แล้วล่ะค่ะ ก็ถ้าจั่งใดก็ไปลุ้นกันว่ามื้ออื่นสิได้เห็ดอีหยัง สิหมานเห็ดอีหยังเนาะค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ